Yo, O K B T V in the house. What up, what up, ชาว hip hop?
สวัสดีฮะชาว hip hop นะครับ
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ด
อ่า วันศุกร์วันที่เจ็ดมิถุนา
อ่า เราก็
งาน
เราจะมี party ชื่อ BKK Block Party นะฮะ
Yes sir.
ที่ Velvet Night Club นะครับสุขุมวิทสามสิบสามนะครับสุขุมวิทสามสิบสามอย่าลืมนะฮะ
Velvet. มากันให้ได้ งานเริ่มสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม party ยาวไปจนถึง
เนี่ย
ตีห้า
มีอะไรบ้างวันนั้น
นะฮะ โอ้วันนั้นจะมี OKB ดี เจ นะครับไม่ว่าจะเป็น ดี เจ GapZ'nova นะครับ ดี เจ ตัว
อ่า
OKB นะครับเอ่อ ดี เจ พี ที
อ่า
นะครับ เอ็ม ซี นุยนะครับ
ใช่
เอ็ม ซี dakotaa Jade แล้วก็แน่นอนฮะ
ดี เจ
ดี เจ Kinetic OKB นะครับ
Kinetic y'all
ก็ซัดกันยาวๆ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจ
มี
เช่น
เอ่อ B-Boy Battle with เอ็ม ซี Funky นะคะ
นะครับเอ็ม
แล้วก็เที่ยงคืน
ซี Funky
เราจะมี S O S Family and Crew Concert
แสดงสดหาดูได้ยากจาก เอส โอเอส
ใช่
Family Concert นะครับ
ใช่ Underground Thai Underground Hip Hop ถ้าพ่วกคุณสนับสนุน
อา
Thai Underground Hip Hop ก็เชิญกันมา
ศิลปินอย่างเช่นมีใครบ้าง
มี
เจ็ด
S O S Family of course
อ่า
ก็มีแขกรับเชิญของเราก็คือ The Real ตอนนี้ฮอตมากใน Underground
อ่า The Real นะครับ
ทุกคนรู้จักเขาดีว่ามีใครบ้าง มี J วัน Narcissus พี ไนน์ ดี แล้วก็มีพวก crew อีกหลาย crew Genetic Motherfuckers Super Show อ่ามี West Bank มี TORDED มี Phetuz Guarantee you're gonna be a whole underground scene เยอะมาก
เยอะนะครับมากันเยอะมาก งานนี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะฮะแล้วก็หลังจากจบมินิคอนเสิร์ตนะครับโชว์
ใช่ ใช่แล้ว
แล้วก็จะเป็น party มันๆกับ ดี เจ OKB นะฮะ
อ่าฮะ
เราจะมีตั้งแต่เพลง hip hop ฮิป house เพลง ฮิตทั้งหลาย
Mash up
mash up นะครับ ยาวไปจนถึง electro house นะครับ
สี่ห้าสี่ห้า
ตีห้าเลิก่
ใช
นะครับ ถ้ายังยืนยันจะอยู่ถึงเช้าเราก็จะเปิดถึงเช้านะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็
แล้ว
งานนี้
เรื่องเสื้อผ้า dress code you guys have to wear all black ผู้ชายห้ามใส่กางเกงขาสั้น
อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้แต่
ช็อตอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
แต่ถ้าว่าผู้ชายคนไหนที่กล้ามาก อยากใส่กระโปรงส
ท่านเออ
ั้นๆมา มา จัดมา
แต่ว่าต้องขอนิดนึงนะฮะ ทางร้านอยากให้เป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่านะ high class high class hip hop
High class หน่อย อ่า
party นะครับ ก็คือกางเกงขอให้เป็นกางเกงขา
อ่า
ยาว
We're gonna party with style, hip hop style with class,
นะฮะแล้วก็ธีมของเราก็จะเป็น
right?
black
Black, black,
นะฮะ
black. ก็สาวๆก็เสมอ อืม yeah
เออนะ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
จะมีรางวัลให้ จะมีรางวัลให้
นะ
รับรองมีรางวัลให้ อ่า
ก็อยากให้มาสนุกกันเต็มที่ อย่าลืมวันที่เจ็ด
อ่าฮะ Friday seven June มิถุนา
งานเริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มนะสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม จบ
หรือใครจะมาก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ
รออยู่ข้างนอก
รออยู่เออรออยู่ข้างนอกนะประตูเปิดสี่ทุ่มนะครับประตูเปิดสี่ทุ่มแล้วก็
อ่าฮะ
party กันยาวๆจนถึงตีห้า
ถึงตีห้า
นะครับ
อ่า
ยังไงห้ามพลาดนะงานนี้
ใช่
เจ็ด
ถั่วต้ม
นะเจอกันครับ
ไป Peace out yo บรา
เจอกัน
S O S.